เมื่อเธอได้พบกับเอลฟ์วิเศษจอมป่วนที่สามารถสร้างของเล่นเวทมนต์ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องเอลฟ์จอมป่วนค่ะ ฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวเริ่มต้นที่โรงงานซานตาคลอสขั้วโลกเหนือ ภายใต้สภาพอากาศสุดโหด ติดลบถึง สี่สิบเก้า องศา เหล่าเอลฟ์กำลังช่วยกันเร่งมือผลิตของขวัญสำหรับวันคริสต์มาสที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ แต่ทว่ามันก็ดันมีเอลฟ์อยู่ตนหนึ่งที่แปลกแยกกว่าตนอื่น เขามีนามว่าทิฟเป็นเอลฟ์ที่ชอบสร้างแต่ของเล่นอันตราย อย่างเช่น ลูกข่างที่ปกติเด็กจะเป็นคนหมุนลูก แต่ลูกข่างที่ทิฟสร้างกลับหมุนพื้นที่รอบๆตัวมันแทน จนทำให้วุ่นวายกันไปหมด ทิฟจึงได้กลายเป็นตัวปัญหาของโรงงานนี้ ขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งณเทือกเขาสูงของอิตาลี เอเรีย หนุ่มน้อยธรรมดาที่แม่ของเขาเปิดร้านขายของเล่นเก่า ก็กำลังสุ่มชุดการ์ดเล่นกับเพื่อน และเขาก็บังเอิญโชคดีได้การ์ด rare หายากการ์ดเอลฟ์นักประดิษฐ์ของเล่นเวทมนต์ฟาบิโอเพื่อนสนิทของเขาจึงได้รีบบอกให้เอเรียอ่าน skill ของการ์ดให้ฟัง แต่เมื่อเอเรียพยายามอ่านตัวหนังสือมันกลับลอยสลับกันไปมาทันใดนั้นแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็ได้ทักทายเอเรียว่าไงพวกขี้แพ้ แต่เอเรียก็ไม่สน เขาได้รีบลุกขึ้นและหันไปทักทายจีอาดาหญิงสาวที่เขาสนใจแทนจีอาดาจึงได้พูดออกมาว่าใครบอกให้นายเปิดปากคุยกับฉัน แล้วเอเรียก็พยายามซ่อนการ์ดเอลฟ์ที่เขาเพิ่งจะได้ จนทำให้วิกตอริโอหัวหน้าแก๊งสงสัยว่าเขาซ่อนอะไร เอเรียจึงไม่รอช้ารีบชวนฟาบิโอกลับมาท่าวิ่งหนีทันทีเพราะเขารู้ดีว่าถ้าวิกตอริโอรู้ว่าเขาซ่อนอะไรจะต้องถูกแย่งไปแน่วิกตอริโอจึงได้รีบตามเอเรียไปจนเขาสามารถแย่งการ์ดไปจากเอเรียได้เอเรียจึงได้พูดออกมาว่าเอาคืนมานะวิกตอริโอก็บอกว่าถ้านายอยากได้คืนพรุ่งนี้มาแข่งรถเลื่อนหิมะกับฉันที่ยอดเขาเดวิลลีฟนายจะได้คืนแน่ถ้าไม่ตายซะก่อนเอเรียจึงรู้สึกแย่มากแล้วภาพก็ตัดมาที่อีวาน่าแม่ของเอเรียจู่ๆชองกาพ่อของวิกตอริโอที่เป็นนักธุรกิจหน้าเลือดก็ได้ตรงมาหาแม่ที่ร้านพยายามเสนอขายตุ๊กตาบัดดีบัดดีที่เป็นของเล่นสมัยใหม่ให้แม่แม่ที่รู้ดีว่าเขาเป็นคนยังไงจึงได้พูดออกมาว่านายทำให้คนที่ทำธุรกิจกับนายล้มละลายไปกี่คนแล้วนายมันเจ้าเล่ห์นิสัยไม่ดีฉันไม่ต้องการตุ๊กตาของนายแล้วแม่ก็ไล่ชองกาออกไป ชองกาจึงได้พูดออกมาว่าร้านนี้จะต้องล้มละลายแน่ในหน้าของทริฟเขานั้นก็ได้แอบเข้าไปในห้องเก็บของเล่นที่ถูกซานต้าปฏิเสธพยายามเดินหาของเล่นที่เด็กน่าจะต้องการจนเขาได้พบกับตุ๊กตาหมีมวยปั้มเขาจึงได้อุ้มมันตรงไปที่เครื่องส่งของขวัญที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองแต่แล้วขณะที่เขากำลังจะนำตุ๊กตาหมีไปวางไว้ในเครื่องตุ๊กตาหมีกลับใช้หัวโขกหน้าเขาจนเขาล้มลงไปในเครื่องแทนทริปจึงได้ถูกแพ็คและถูกส่งออกไปผ่านคาบสมุทรและทวีปจนมาถึงที่บ้านของเอเรียพอดีเอเรียจึงได้ค่อยๆลุกขึ้นมาจากเตียงเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนเขาได้สังเกตเห็นกล่องของขวัญสีแดงกล่องใหญ่เอเรียก็รู้สึกแปลกใจมากทันใดนั้นกล่องของขวัญก็เริ่มสั่นไปมาจนในที่สุดกล่องก็ระเบิดออกมาทำให้เอเรียได้พบกับทริปทริปก็รู้สึกงงมากส่วนเอเรียเขาก็ไม่รอช้าร้องออกมาทันทีทริปจึงได้ชกเอเรียจนล้มตึงไปแล้วทริปก็จับเอเรียมัดไว้เมื่อเอเรียตื่นขึ้นมาทริปก็พยายามสื่อสารกับเอเรียโดยเขาได้ปรับจูนภาษามาเป็นภาษาที่เอเรียเข้าใจได้ทริปจึงได้แนะนำตัวว่าเขาเป็นเอลฟ์วิเศษของซานต้าแต่เอเรียกลับคิดว่าวิกตอริโอเป็นคนส่งทริปมาแกล้งเขาทริปจึงได้พิสูจน์ตัวเองโดยการนำของเล่นสลามมาร่ายเวทมนต์ให้เอเรียเห็นแบบจ่าๆเมื่อทริปร่ายเวทมนต์เสร็จสลามก็เริ่มมีชีวิตขึ้นมาเอเรียจึงรู้สึกทึ่งมากทริปจึงได้พูดออกมาว่าเจ๋งใช่ไหมล่ะสลามอันนี้น่ะมันใช้จัดระเบียบของเล่นได้นายจะทำบ้านรกยังไงก็ได้มันจะจัดระเบียบของเล่นให้ทุกอย่างเองมาฉันจะโชว์ให้นายดูแล้วทริปก็วางสลามลงบนชั้นวางของแต่แล้วเจ้าสลามกลับไม่ได้ช่วยจัดของเลยแต่มันดันกินของเล่นของเอเรียเข้าไปและเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเอเรียจึงได้บอกให้ทริปสั่งให้มันหยุดแต่ทริปก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาจึงได้อุ้มเจ้าสลามเข้าไปในห้องน้ำขังมันไว้ในชักโครกจากนั้นเอเรียก็ไล่ทริปออกไปทริปจึงได้บอกว่าฉันก็อยากไปเหมือนกันแต่ถ้าฉันไม่ได้จดหมายส่งคืนของขวัญจากนายฉันก็ต้องติดแหงกอยู่ที่นี่กับนายเข้าใจไหมทริปนั้นได้พยายามพูดจนเอเรียยอมที่จะเขียนจดหมายแต่ทว่าเมื่อเอเรียพยายามเขียนเขากลับเห็นตัวหนังสือลอยโดดขึ้นไปมาจากความบกพร่องทางการเขียนและการอ่านของเขาไม่พอทริปยังได้มาพูดจอข้างหูเขาเตือนให้เขารีบเขียนให้เสร็จจนทำให้เอเรียยิ่งไม่มีสมาธิถึงขั้นสติแตกเขาจึงได้เดินตรงไปเปิดหน้าต่างหยิบไม้ตีแมลงวันขึ้นมาไล่ตีทริปให้ออกไปทริปจึงจำเป็นต้องตรงไปที่หน้าต่างแล้วเอเรียก็ผลักทริปออกไป ทำให้ทริปล่วงตกลงไปบนกองหิมะ ซึ่งทริปนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงได้เดินเข้าไปในห้องเก็บของจนเขาได้พบกับรถเลื่อนทริปจึงได้ลงมือใช้เวทมนต์ปรับแต่งรถเลื่อนให้เอเรียใหม่ เช้าวันต่อมาเอเรียก็ได้เดินตรงไปที่ห้องเก็บของและได้นำรถเลื่อนนี้ตรงไปที่ยอดเขาเดวิลลีฟเพื่อแข่งขันกับพวกวิกตอริโอและเมื่อการแข่งขันดำเนินไปได้สักพักทริปก็ได้สื่อสารกับเอเรียบอกว่าเมื่อคืนเขาได้ดัดแปลงรถเลื่อนให้และตอนนี้เขาจะทำทุกอย่างให้เอเรียชนะแต่มีข้อแม้ว่าเอเรียจะต้องช่วยเขียนจดหมายส่งเขากลับบ้านให้สำเร็จเอเรียก็ตกลงทริปจึงได้ลงมือกดเข้าโหมดควบคุมทันทีสไลด์รถเลื่อนไปชนกับคู่แข่งจนทุกคนเสียหลักพุ่งล้มไปอีกทางตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันก็เหลือแค่เอเรียกับวิกตอริโอแล้วทริปจึงได้เปิดโหมดเทอร์โบเร่งเครื่องพุ่งแซงวิกตอริโอไปจนทำให้วิกตอริโอแพ้ไปอย่างหมดท่าเหล่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันกับเอเรียจึงรู้สึกภูมิใจในตัวของเอเรียมากที่สามารถเอาชนะเด็กวัยรุ่นได้พวกเขาจึงต่างพากันส่งเสียงเฮแสดงความยินดีให้กับเอเรียใหญ่พร้อมกับเอ่ยถามว่าเอเรียได้รถเลื่อนที่เจ๋งขนาดนี้มาจากไหนเอเรียจึงได้บอกว่าเขาได้รถเลื่อนนี้มาจากร้านของแม่จากนั้นเอเรียก็ได้ตัดสินใจขอให้ทริปช่วยเขากอบกู้ร้านของเล่นเก่าของแม่เขานั้นได้บอกกับทริปว่าตอนนี้ทุกคนต่างอยากได้ของเล่นที่คุณทำผมสัญญาว่าคุณจะได้จดหมายก่อนวันคริสต์มาสทริปที่ไม่เคยถูกยอมรับมาก่อนเลยจึงได้เริ่มใจอ่อนถามเอเรียย้ำว่าทุกคนอยากได้ของเล่นที่ฉันทำจริงๆหรอเอเรียก็ยืนยันซึ่งเอเรียนั้นยังได้ตัดสินใจบอกความลับนี้ให้เพื่อนสนิททั้งสองคนรู้ด้วยก่อนที่เขาจะแนะนำทริปให้แม่รู้จักทริปจึงได้แสดงพลังวิเศษดัดแปลงรถไฟธรรมดาให้กลายเป็นรถไฟมีปีกให้แม่ได้เห็นแม่จึงรู้สึกทึ่งมากเธอแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองวันต่อมาลูกค้ามากมายก็ได้พากันมาต่อแถวเพื่อสั่งซื้อของเล่นสุดอัศจรรย์ที่ร้านของแม่เอเรียจึงรู้สึกดีมากยิ้มแทบไม่หุบสักพักหนึ่งเจียดาก็ได้เดินเข้ามาในร้านเอเรียที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตรงไปต้อนรับเธอทันทีจีอาดาจึงได้ชวนเอเรียให้ไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกันแต่เอเรียก็ไปด้วยไม่ได้เพราะเขาต้องอยู่ช่วยแม่แต่ทว่าความจริงแล้วที่เขาไม่ยอมไปเป็นเพราะเขาขี่จักรยานไม่เป็นในหน้าของชองกาเมื่อร้านของอีวาน่าเป็นที่โด่งดังบริษัทของเขาก็ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆลูกค้าต่างพากันทยอยโทรมายกเลิกออเดอร์ทำให้ชองกาถึงกับเสียสติไปเลยตั้งใจจะแก้แค้นร้านของอีวาน่าเขาจึงได้เริ่มจากหาว่าทำไม ของเล่นที่ร้านของอีวาน่าถึงได้พิเศษขึ้นเขานั้นจึงได้ปลอมตัวเป็นซานตาคลอสแอบย่องเข้าไปในร้านของอีวาน่าก่อนจะแอบขโมยของเล่นออกไปในด้านของทริฟเขานั้นก็กำลังวุ่นกับการใช้เวทมนต์อัปเกรดของเล่นเก่าๆให้กลายเป็นของเล่นที่มันเจ๋งสุดๆแล้วทริปก็เลยถามอีวาน่าว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าถ้าธุรกิจร้านไปได้สวยสามีคุณจะกลับมาดูเหมือนว่าเอเรียจะใช้เหตุผลนี้มารั้งผมไว้ที่นี่อีวาน่าก็ตอบว่าเอเรียพูดแบบนั้นเหรอคือตั้งแต่ที่พ่อเขากับฉันเลิกกันเขาก็ทำตัวเหมือนผู้ใหญ่คุณช่วยให้เขากลับมาเป็นเด็กได้ไหมทริปจึงได้บอกว่าแต่ถ้าผมไม่ได้กลับไปที่ขั้วโลกเหนือผมก็จะตายตายและถูกฝังรู้ใช่ไหมแม่ก็เข้าใจทั้งสองจึงได้พูดคุยกันต่อจนไปถึงเรื่องที่เอเรียยังปั่นจักรยานไม่เป็นเพราะพ่อไม่เคยสอนเขาหลังจากเลิกงานทริปจึงได้ตรงไปหาเอเรียบอกให้เขาขโมยจักรยานของพวกวิกตอริโอและรีบตามเขาไปจากนั้นทริปก็เริ่มสอนเอเรียปั่นจักรยานและเมื่อเอเรียเริ่มจับทางการปั่นได้ทริปก็ได้ใช้เวทมนต์ทำให้จักรยานสามารถปั่นขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ตอนแรกเอเรียก็รู้สึกกลัวมากแต่เมื่อเขาเริ่มชินกับมันความรู้สึกกลัวก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นความมหัศจรรย์ที่สุดที่เขาเคยได้พบเอเรียได้ตะโกนร้องออกมาอย่างตื่นเต้นพลางกล่าวขอบคุณทริปไปด้วยทริปก็รู้สึกดีมากที่เขาทำสำเร็จแต่แล้วอยู่ๆสุนัขของจีอาดาก็มุดออกมาจากตะกร้าหน้ารถทำให้ทริปตกใจจนไม่รู้จะทำยังไงจักรยานของทั้งคู่จึงค่อยๆพุ่งดิ่งลงสู่พื้นในด้านของจีอาดาเธอก็ได้ออกตามหาสุนัขของเธอจนเดินไปพบเอเรียกับทริปจีอาดาจึงไม่รอช้าเดินตรงไปด่าทั้งสองทันทีว่าเป็นพวกหัวขโมยทริปจึงได้พูดออกมาว่าความจริงแล้วเอเรียได้ช่วยสุนัขของเธอไว้ต่างหากเพราะเอเรียเห็นสุนัขของเธอโดดลงจากตะกร้าวิ่งไปทางถนนใหญ่เขาจึงได้รีบปั่นจักรยานไปตามมันกลับมาให้จีอาดาจึงได้เปลี่ยนจากโกรธเป็นกล่าวขอบคุณเอเรียแทนเอเรียจึงรู้สึกดีมากทริปจึงได้ใช้โอกาสนี้เอ่ยถามว่าเขาสมควรได้รับจดหมายแล้วใช่ไหมซึ่งเอเรียก็เห็นด้วยเมื่อทั้งสองกลับมาถึงบ้านเอเรียจึงได้พยายามเขียนจดหมายให้กับทริปแม้ว่ามันจะไม่ง่ายเลยสำหรับเขาแต่เขาก็พยายามเขียนจดหมายให้ทริปจนเสร็จสักพักหนึ่งอีวาน่าก็ได้เดินตรงเข้ามาเอเรียจึงได้รีบบอกแม่อย่างดีใจว่าเขาสามารถปั่นจักรยานได้แล้วแม่ก็รู้สึกยินดีกับเอเรียหอมแก้มเขาฟอดใหญ่ แล้วเอเรียก็หันมาพูดกับทริปว่าทริปคุณต้องไปจริงๆหรอคุณอยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอทริปก็ตอบว่าน่าเสียดายที่ฉันอยู่ต่อไม่ได้แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันสามารถให้ของขวัญคริสต์มาสนายล่วงหน้าได้พร้อมกับยื่นกล้องส่องทางไกลวิเศษที่สามารถส่องดูคนรักจากที่ไหนก็ได้ให้แก่เอเรียเอเรียจึงได้รีบส่องดูพ่อของเขาทันทีซึ่งขณะเดียวกันแม่ก็พยายามส่งสัญญาณมือห้ามแต่มันก็ไม่ทันการแล้วเอเรียได้เห็นพ่อที่ตอนนี้กำลังแกะของขวัญกับคนรักใหม่เอเรียจึงรู้สึกแย่มากพูดออกมาว่าทำไมแม่ต้องโกหกด้วยเขานั้นรู้สึกหัวเสียมากบ่นด่าแม่ออกมาชุดใหญ่ก่อนจะหันไปไล่ทิพย์ให้ออกไปในหน้าของชองกาเขานั้นก็ได้ทดสอบของเล่นจากร้านอีวาน่าจนได้พบกับเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อทำให้เขาได้รู้ว่าของเล่นพวกนี้ทำมาจากเวทมนต์ของเอลฟ์ชองกาจึงไม่รอช้ารีบตามหาทริปจากข้อมูลที่วิกตอริโอบอกใช้จังหวะที่ทริปเผลอตีหัวเขาจนสลบไปจากนั้นชองกาก็พาทริปกลับไปที่โกดังและเมื่อทริปตื่นขึ้นมาชองกาก็เข้าเรื่องทันทีสั่งให้ทริปใช้เวทมนต์เพิ่มลูกเล่นตุ๊กตาบัดดี้ทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาในด้านของเอเรียแม่ก็ได้ตรงมาพูดคุยกับเขาอีกครั้งอธิบายเหตุผลต่างๆให้เอเรียฟังจนเอเรียเริ่มเข้าใจและยอมให้อภัยในสิ่งที่แม่ทำลงไปสักพักหนึ่งเพื่อนสนิทของเอเรียก็ตรงมาที่บ้านพร้อมกับใบปลิวแนะนำตุ๊กตาบัดดี้เวอร์ชันอัปเกรดที่ดูราวกับมีเวทมนต์ทุกคนจึงพอจะเดาได้ว่านี่ต้องเป็นฝีมือของทริปแน่เอเรียจึงได้รีบตรงไปหยิบกล้องเวทมนต์ขึ้นมาส่องดูทริปจนเขาได้เห็นว่าตอนนี้ทริปกำลังตกเป็นนักโทษและถูกใช้งานเยี่ยงทาสอยู่ที่โกดังตุ๊กตาจากนั้นเอเรียจึงได้ชวนฟาบิโอกับมาธาออกเดินทางตามหาโกดังจนได้บังเอิญไปพบกับหมวกและจดหมายของทริปสักพักหนึ่งจีอาดาก็ได้เดินตรงมาทักถามเอเรียว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเอเรียจึงได้กล่าวขอร้องขอให้จีอาดาช่วยตามหาทริปอีกแรงพร้อมกับโชว์นาฬิกาสำหรับเด็กที่บกพร่องทางการเขียนให้ดูซึ่งจีอาดาก็มีนาฬิกานี้เหมือนกันเธอจึงเข้าใจเอเรียและยอมช่วยทุกคนจึงได้ตรงกลับไปที่ร้านของเล่นเก่าเพื่อรับอาวุธวิเศษสิ่งประดิษฐ์ที่ทิพย์เคยร่ายเวทไว้หรือก็คือของเล่นที่ทิพย์เป็นคนอัปเกรดที่แม่เตรียมรอไว้ให้ในกลางดึกคืนนั้นสุนัขของจีอาดาก็ได้ดมตามกลิ่นทิฟจนไปถึงที่โกดังมาธาจึงได้ลงมือวาดประตูขึ้นมาจากสีเทียนวิเศษและแอบเข้าไปด้านในนั้นแต่ก่อนที่ทุกคนจะตรงเข้าไปเอเรียก็ดันกลัวขึ้นมาซะก่อนจีอาดาจึงได้จุ๊บเพิ่มความกล้าให้กับเขาจนทำให้เอเรียลืมความกลัวจนหมดสิ้นจากนั้นพวกเขาก็ตรงเข้าไปเผชิญหน้ากับพวกวิกตอริโอ ใช้อาวุธวิเศษจัดการกับพวกนั้นจนเอาชนะมาได้ชองกาที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้สั่งให้เหล่ากองทัพตุ๊กตาบัดดี้ออกมารวมร่างกับเขาเอเรียจึงได้ใช้จังหวะนี้แอบแยกออกไปตามหาทริฟจนในที่สุดเขาก็ได้พบกับทริฟที่ตอนนี้นอนเป็นผักไร้เรี่ยวแรงเอเรียจึงได้รีบนำจดหมายออกมาแต่แล้วอยู่ๆตุ๊กตาบัดดี้ก็ได้โดดตรงมาแย่งจดหมายไปก่อนที่มันจะรีบวิ่งตรงไปรวมร่างกับตัวอื่นๆทุกคนจึงรู้สึกสิ้นหวังมากทันใดนั้นอีวาน่าก็ได้รีบวิ่งตรงมาพร้อมกับบอกให้ทุกคนรีบหาที่หลบเพราะแม่ได้วิ่งมาพร้อมกับเจ้าสลามเมื่อเจ้าสลามเห็นบัดดี้ยักษ์มันก็ไม่รอช้าโดดใส่เหล่าบัดดี้กลืนกินมันเข้าไปขยายตัวใหญ่ขึ้นจนระเบิดเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับคายชองกาออกมาจากนั้นเอเรียก็ได้วิ่งตรงไปหยิบจดหมายนำไปติดสแตมป์ของเอลฟ์และส่งมอบให้ทริปทันทีทันใดนั้นจดหมายจึงได้ถูกส่งกลับไปที่ขั้วโลกเหนือทันทีแต่แล้วเสียงนาฬิกาที่บอกเวลาของวันคริสต์มาสก็ได้ดังขึ้นซะก่อนเอเรียจึงรู้สึกเสียใจมากกล่าวขอโทษทริปสำหรับทุกอย่างก่อนที่เขาจะสวมกอดทริปอย่างเศร้าใจทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้นมาพร้อมกับเหล่าเอลฟ์และซานตาจากขั้วโลกเหนือได้พากันเดินตรงเข้ามาจนทำให้ทุกคนรู้สึกทึ่งไปตามๆกันแล้วซานตาก็เสกมอบชีวิตใหม่ให้แก่ทริฟทำให้ทุกคนรู้สึกดีใจมากต่างพากันสวมกอดทริฟจากนั้นบรีนาเลขาของซานตาก็ได้จัดการลบเวทมนต์ทั้งหมดจากทุกของวิเศษที่ทริปสร้างรวมไปถึงความทรงจำต่างๆที่เกี่ยวกับเวทมนต์แล้วทริปกับเอเรียก็บอกลากันก่อนที่ซานตาจะพาเอลฟ์ทุกตนกลับไปยังขั้วโลกเหนือหลังจากนั้นเมื่อเอเรียกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดพ่อของเขาได้มานอนรอเซอร์ไพรส์อยู่ที่ห้องเอเรียจะรู้สึกดีมากรีบตรงเข้าสวมกอดพ่อชีวิตของทุกคนได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้พบกับเรื่องราวที่แสนมหัศจรรย์นี้แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องเอลฟ์จอมป่วนเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย